สวัสดีทุกท่านทุกชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าเกม Roblox นะครับ เออกดออกทำไมอ่ะ เออ วันนี้ โอเค ผมก็อยู่บ้านตามปกตินะครับ ทุกคนจำกันได้ไหมครับว่า ตอนที่ผมลงไปคลิปเมื่อวานนี้ ผมก็บอกว่า <coughs> จะมาลง EP 9ก็วันพรุ่งนี้ ก็วันนี้แหละที่ผมบอกไว้วันเมื่อวานนั้นนะครับ โอเค ผมจะเล่นด่านนี้เลย ก็ Skibidi Toilet มาได้ไงด้วย โหลดเกม Roblox มาแค่แป๊บ ผมน่าจะโหลดเกม Roblox มาตั้งนานแล้วมั้ง แบบไป ทำไมเกมกวนตีนกูจังเลยเนี่ย 10 ชาติผ่านไปมันก็จะไม่ได้เหมือนเดิม ก็เดี๋ยว โอ้ ขอให้ทุกคนอยู่ที่ปลอดภัย ปลอดภัยมือผู้ปลอดภัยจังเลย คลื่นมันอาจจะแรง แต่มันแรงมาก ขอเล่น obby ด่านนี้ดีกว่า เอ้ย พี่หลบหน่อย อาอีหัวกำลังกำมง โอ้ย ทำไมมันเริ่มยาวขึ้น มันเริ่มยาวขึ้น มันก็จะห่างมากขึ้น ปึ๊บ ชุบ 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 เออ ตาย ไม่ เอโย รอดคูสักเคลือบ เออ อ่านไม่ออกค่ะ ภูเขาไฟ ภูเขาไฟแปลว่าอะไร อ๋อ นี่ งานเดียว ไปได้ ไป ปีน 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 อันนี้คือการประสบการณ์ปีนภูเขาครั้งแรกในชีวิต ผมอยู่ข้างบนนี่แหละ <coughs> มันไม่ได้เรื่องเลย ว้าว จะตก ก็คืออะไร เอโย ป้อดิ ป้อ ป้อดิ กูไม่ได้ขึ้นหรอก โอ้ น้ำ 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 น้ำมา น้ำมันแปลว่า คนที่มันตกลงไปมันก็จะตาย แต่มึงระวังด้วยนะไอ้เบคอน มันมีแต่ เอ๊ะ เออ เจ็บ โอ้โห ตกลงมากันทาดาวเลย ผู้รอดชีวิตรอดก็คือ อ่านไม่ออกเหมือนเดิม ขอเหยียบหัวหน่อย เอ๊ะ เมื่อกี้จูบเหรอ เอ๊ะ โอ้โห ไอ้แม่ง คนปีนคาราดาวเยอะมากเลย ก็ตอนแรกกูนึกว่าคาราดาวแม่งหาพ่อหาแม่ หุ่นยนต์ก็มา หุ่นยนต์มันถูกสร้างได้ด้วยเหรอ ใครมาทำคะ โอ๊ย ปวดประสาทว่ะ อี มึง กี่นาทีแล้ววะ เขา กูจะไม่แพ้ อย่าแพ้เหมือนแต่ก่อนตอนนั้น เอ๊ะ มีแผน เอ๊ะ โอ้ ภูเขาไฟ ภูเขาไฟไหน <coughs> โอ้ ปีโคตรไว โอ้ ปีโคตรไวเลย อุ้ย ตกลงไปเท่ากับตายนะครับ ใช่เลย ไอ้หมอนั่นมันปีอยู่ตรงนั้น อันนี้คือภูเขาไฟที่มันหลอมละลายกันหมด แล้วนี่คือตัวผม พอน้ำก็คือมาทางนี้ ไม่ทำให้ส่งผลต่อแรงกระทุ้งของน้ำ ตอนที่น้ำมันตรงอยู่ แล้วก็ไปคือจากภูเขาไฟมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ภูเขาไฟปกติมันจะไม่ได้ถึง มันจะเป็นแบบนี้ โอเค สาธุ ขอให้กูอย่าตายก็พอ จะตก รอดชีวิต รอดสักครู่ เดี๋ยว รอดสักครู่ รอดสักครู่ เลื่อนแผ่น โอ้ ต้นไม้ ผมขอขึ้นต้นนี้ ผมขอขึ้นต้นนี้ ตัวละดู อิด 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 มา พี่น้ำมา พี่น้ำมา อุ้ย อยู่บนหัว อยู่นี่แหละ ไอ้สัส กูเจ็บ แม่งยังมาท้าทายกูอีก เอ้ย วันนี้พี่แก พี่แกคนนั้นหายไปแล้ว หรือว่าพี่แกตายแล้ว โอเค พี่หุ่นยนต์เตรียมตัวพร้อมตายได้ยัง กูไม่พร้อม แต่มึงตัวเล็กกว่ากู เออ อีนั่นมันตายไปแล้ว มันกำลังเล่นออบบี้ถ่ายให้ยาหมามายิงอยู่นั่นแหละ มันอี ตอนแรกก็นึกว่ากระโดดลงไป โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาเล่นต่อนะครับ บ๊ายบาย